นะคะตั้งแต่เที่ยงวันวันนี้จนถึงเที่ยงคืนเนี่ยดวงชะตาคุณเป็นเช่นไรนะคะอ๋อได้ไพ่ ราชินีถ้วยเนี่ยกำลังคิดอยู่เลยบางคนแม่บ้านหลายๆคนก็กำลังคิดเลยเนาะว่าจะทำกับข้าวอะไรดี นะคะบางคนก็คิดว่าจะหาของอร่อยที่ไหนดีบางคนก็คิดเรื่องของงานบุญเป็นไพ่ใจดีเนาะบางคนก็คิดเรื่องเงินเพราะว่ายอดขายมันดูนิ่งๆมันดูช้าๆมันได้น้อยๆทำยังไงเงินจะเพิ่มอารมณ์นี้เลยนะก็เป็นจังหวะดีนะ จะมีข่าวดีเรื่องเงินจะมีจังหวะแต่บางคนก็จะได้ลาภปาก ไพ่ดีจังเลยนะชาววันพุธกลางคืนเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่เที่ยงวันวันนี้จนถึงเที่ยงคืนเนี่ยถือว่าโอเคได้ข่าวเรื่องเงินโอกาสดีเรื่องงานมีคนชวนไปเดทไปดื่มไปกินข้าว นะโสดหรือเปล่าถ้าโสดเนี่ยบางทีจะมีคนมาชวนไปกินข้าวนะบางคนจะเจอป๋าใจดีเลยนะจ๊ะเลี้ยงข้าวจะมีสายเปย์เข้ามาเนาะบางคนก็อาจจะไปคุยเรื่องงานถือว่าเป็นไพ่ที่ดีคนมีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วเรียบๆเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดมีปัญหากันก็เราอ่อนหวานสักหน่อยเอาใจกันสักหน่อยเนี่ยบรรยากาศเรื่องรักก็ถือว่าโอเคและดีขึ้นเลยนะจ๊ะอ่ะมาต่ออีกนิดนึงนะ อ่ะเงินโอ้ยตายแล้ว มีใครกำลังคิดจะไปซื้อคอร์สออกกำลัง หรือซื้อคอร์สถ่ายรูปหรือกำลังวางแผนในเรื่องของการแต่งงานอยู่หรือเปล่าเนาะแต่บางคนก็กำลังคิดที่จะไปซื้อของออกงานจ้ะ เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างนี้เนาะเป็นไพ่ที่ดีนะถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยในนี้มันขึ้นเลยว่าจะมีคนช่วยเหลือเผลอๆแฟน support หรือกำลังจะลงทุนทำอะไรด้วยกันในช่วงนี้คุยกันให้ดีๆนะไพ่ขึ้นมาดีเนี่ยไม่อยากจะหยิบเพิ่มแล้วถือว่าโอเคนะคะเป็นจังหวะดีเรื่องรักเรื่องงานเรื่องเงินและโอกาสดีๆเข้ามาเลยผู้ชายคนหนึ่งนะมันขึ้นมาเลยในฐานดวงว่าจะมีนะคะเขาจะช่วยเขาจะหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้นะจ๊ะวันนี้ถึงเที่ยงเนาะดีเนาะ นะคะมาต่อนะคะเที่ยงคืนวันนี้จนถึงที่เที่ยงวันพรุ่งนี้นะชาววันพุธกลางคืนได้ไพ่พระ นะคะวันพุธกลางคืนเนี่ยบางคนเนี่ย5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยนัดกับเพื่อน สายมูทั้งหลายเนี่ยมีแผนปฏิบัติกรรมฐานปฏิบัติหรือไปสวดมนต์ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องศาสนาหรือความเชื่อแต่บางคนก็กำลังคิดที่จะไปชุมนุมกันพูดคุยกันเรื่องของการ ศึกษาการเรียนต่อหรือพูดคุยว่าจะทำอะไรด้วยกันดีตำแหน่งเงินดีมากเลยนะคะหลังเที่ยงคืนชาววันพุธคืนนี้เนี่ยวันพุธกลางคืนเนี่ยคืนนี้หลังเที่ยงคืนอ่ะ